สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมานำเฮ็ดข้าวแป้งอีกมื้อนึงครับ
แม่นจ้ะ
มันสิยังออกพ่อให้เก็บบ่
ว่าสิพ่อได้ตาคือมือว่านบ่
เข้ามาครับ
มากับพ่อและละ
ผมเก่า
โฮมเก่าโฮมเดิม
มันก็บานไว้เนาะ
ลืมหดมีดเด้อมือ เก็บเอาเก็บเอาเลยแหละ
มื้อวานบ่เห็นฮอดตูมเพิ่นเด้นี่
เนาะมือว่าน
มามื้อนี้บานล่ะ
เถาเร็วเนาะ
มื้อวานบ่เห็นฮอดตูม ถือว่าใหญ่เร็วอยู่
คืนเดียว เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกับยายอาจนี่ได้อจ้า
พุ่นไตเหอะพุ่นก็มีพุ่น
มันนี้มาสี่คนพี่น้อง มากับยายอึ่ง ยายหน่อยซอยมืด มาตามล่าเห็ดข้าวแป้ง
พูนดอกหนึ่งดอกบางไง นี่
เก็บเอาเก็บเอาโลด
พุ่นข้างต้นไม้พุ่นดอกไงพุ่น
ตัดขาที่หลัง แข็ง ไข่จังสีของยำกรอบกรอบกรอบ ใส่เลย ทางเย็นหน่อย
เย็บ ไข่หน่อยมันตุ้ม
ขอพ่อยายเอิง มาทางนี้ มาเก็บทางนี้เลย บังเด้อตาเพ่ง เก็บแต่ลำหู
เก็บหอมเดียวกันนี่ละ
ที่สองเฮ็ดนี่เพิ่นจะออกเป็นโฮมเป็นโฮม
ข้างคอน
ไข่ก่อน เออ สวยจังเลย สวยงามมาก ลืมหนีบเลย
หลัง
ยังดอกเนาะพี่น้อง
มันมีสามสี่ครับ สามสี่ห้า วันนี้ดอกงามคือเก่าครับ ดอกสวยเหมือนเดิม
ปุ่ม
ผมก็กำลังขึ้นขวย
พี่ ปุ่ม
จุ่มก่อน สามสี่จุ่ม
จุ่มไข่ไข่เลย
อีกจุ่มหนึ่ง อุ่นข้างในผมสองดอกยังน้อย อุ่นสองดอกข้างใน
เห็นบ่
อีกดอกหนึ่ง พี่ข้างหน้าพี่ สองดอกหนึ่งอยู่ ใต้ใบไม้พี่ ฝากระต่ายอยู่ใต้ใบไม้ ดอกงามคักเลย เท่าทิ้งก็มี โอ้ วู้ อืม ตัวนี้ก่อน ตุ่มหน่อย เอาทางหลังก่อน
เถาหมด
พี่ก่อน แต่ก็ต้อง เห็นไหมแต่ก็ต้อง คันสองมือเพิ่นสีดอกใหญ่
เอ้ยใช่ไหม
ตัวโลดถ้าบ่ย่านบาป <laughs> โอ้ยดอกนี่ สวยสวย ตุ่มน้อยก็แตก ตุ่มน้อยๆก็แตก สี่ห้าหกคุณตัวนั้น
เป็นหมูเลยแล้ว
เหมือนยัง นะมื้อนี้ก็ ถือว่าหมานเกือบเต็มกระตาครับ วันนี้มาสี่คน ดอกใหญ่ทั้งคน ไหนบ่
เอา
ซ้ำนี่แหละกำลังแสบ
วิธีตกกอง
อีกดอกหนึ่ง มีแต่ตุ่มกำลังขึ้นใหม่
จักอยู่ใส่
สรุปยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับ คนละคอนกระตา
คนละแกงไงพุ่นล่ะ
พา ยายหน่อยยายอึ่งมารอปลานำ หมานกันสุคนครับ ถือว่าเพิ่นออกให้เก็บอยู่ครับขนาดเมื่อวานบ่เห็นตุ่มหน่อยเพิ่นยังมีเถ่าเสยเลย
มื้ออื่นมาอีกก็ได้อีก
เพิ่นยังออกเรื่อยๆอยู่ครับ ไปพาพี่น้องกลับบ้านแล้วพ่อแกงแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาสามกระตาก็ได้สามกระตา กระตาที่สี่บ่เอาลง <laughs> พอได้เก็บอยู่